สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับสนอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sonthaya Fix หลังจากคลิปที่แล้วที่สนมาแชร์วิธีการจองตั๋วเครื่องบินกับสายการบินไทยแอร์นะคะ มีเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาอยากให้สนทำคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกที่นั่งในการจองตั๋วเครื่องบินกับสายการบินไทย วันนี้สนก็เลยมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ ก่อนไปดูวิธีการเลือกที่นั่ง สนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกที่นั่งในการจองตั๋วเครื่องบินกับสายการบินไทยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เข้ามาหน้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า www.thaiairways.com นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าเว็บไซต์ของสายการบินไทยนะคะ ให้เรากดเลือกภาษา อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างให้กดตรง Book Flight นะคะ เป็น Flight บินนะ จากนั้นให้เราเลือกสายการบินต้นทางนะคะ From Bangkok สุวรรณภูมิ Thailand to ถึงสนามบินปลายทางนะคะ สมมติว่าสนจะบินไปประเทศสวีเดนนะคะ ก็ให้พิมพ์ลงไปเลยสวีเดน มันก็จะขึ้นสต็อกโฮล์มสวีเดนนะคะ หรือเราจะเลือกสนามบินอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราให้เรากดเลือกตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนสนก็จะเลือกสต็อกโฮล์มสนามบินอารันดานะคะ ส่วนสนก็จะเลือกแบบไปกลับนะคะ ให้กดตรง return ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เลือกวันที่ต้องการเดินทางนะคะ ให้กดลงไปตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือก สมมติว่าเราจะเลือกเดือน สมมติว่าเป็นเดือนหน้านะคะ เดือนเมษายนก็ให้กดลูกศรตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือลูกศรกลับ สมมติว่าสนจะเลือกเดือนเมษายน วันที่ 10 นะคะ แล้วก็จากนั้นให้เลือกวันที่จะเดินทางกลับนะคะ สมมติว่าจะกลับวันที่ 20 เมษายน ก็ให้กดเลือกตรงนี้ ผู้ใหญ่จำนวนกี่ท่านให้เราเลือกตรงนี้ได้นะคะ ว่าจะไปกี่คน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเด็กอายุ 2 ขวบถึง 11 ขวบนะคะ มีจำนวนกี่คน อันนี้เด็กแรกเกิดถึง 23 เดือนนะคะ ถ้ามีก็ให้เราเลือกตรงนี้ได้นะคะ ส่วนก็จะเลือกผู้เดินทาง 1 คน เป็น Economy Class นะคะ เป็นชั้นประหยัด ถ้าเรามีโปรโมชั่นโค้ดก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วให้เรากด find flight หรือค้นหาได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมาเพื่อเตือนนะคะว่าผู้โดยสารที่ถือตั๋วเที่ยวเดียว อาจจะถูกปฏิเสธการเข้าประเทศของสนามบินปลายทางได้ ดังนั้นคุณควรที่จะศึกษากฎและข้อบังคับของประเทศปลายทางที่เราจะเข้าไป ก่อนที่เราจะจ่ายเงินนะคะ เราก็กด I understand เลย จากนั้นมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ให้เราดูว่าในวันจันทร์ที่ 10 เมษายน ถ้าเราไม่ fix วันที่จะต้องเดินทางนะคะ ก็ให้เราดูตรงนี้ได้ เพราะว่าราคาของแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกัน มันจะมีวันที่ราคาถูกกว่านะคะ เช่น สมมติอันนี้ที่สนเลือกไปวันที่ 10 ขาไปราคามันจะอยู่ที่ 46,910 บาท ซึ่งจะค่อนข้างแพงนะคะ มันจะมีวันที่ 9 วันที่ 11 ราคาจะต่ำลงมาหน่อย เป็น 38,610 บาท สมมติว่าถ้าเราไม่ได้ fix วันนะคะ ก็ให้กดเลือกวันได้ตามที่เราต้องการนะคะ เช่น สมมติสนจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 9 นะ เสร็จแล้วลงมาดูด้านล่างมันก็จะเป็นเที่ยวบินขากลับนะคะ จากสต็อกโฮล์มถึงกรุงเทพ ที่สนเลือกไว้ก็จะเป็นวันที่ 20 เมษา ราคาจะอยู่ที่ 19,215 บาท แต่มันก็จะมีวันที่ราคาถูกกว่านะคะ เช่นวันที่ 19อ่ะสมมติว่าสนจะเลือกเป็นกลับวันที่ 19 เนาะ ก็กดตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วให้เรากด next ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้านี้ให้เราเลือกเวลาที่เราต้องการที่จะเดินทางนะคะ เราก็สามารถเข้ามาเลือกเวลาตรงนี้ได้นะคะ สมมติว่าสนจะเลือกอันนี้นะคะที่ถูกสุดนะ 38,610 บาท เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของ flight บินนี้ได้โดยการคลิกตรง Show Flight Detail นะคะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นว่าใช้เวลาในการเดินทาง 11 ชั่วโมง 55 นาที จากกรุงเทพเที่ยงคืน 5 นาที ถึงสต็อกโฮล์มเวลา 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็จะมีบอก flight บิน TG 960 อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ flight บินนี้นะคะ เราสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วให้เรากดเลือกตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ 2 แบบคือ flexible กับ full flexible นะคะสำหรับ 2 อันนี้แตกต่างกันยังไงก็คือถ้า flexible ถ้าเราต้องการที่จะต้องการเงินคืน ก็จะต้องจ่าย 6,000 บาท ถ้า full flexible ก็คือ 5,000 บาท กระเป๋าที่ขึ้นเครื่องได้ก็คือ 30 กิโลกรัม ส่วน full flexible ก็จะเป็น 35 กิโลกรัม หรือเราต้องการที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดตรง more details ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถเข้ามาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง เพื่อจองเวลาในวันที่เราจะต้องเดินทางกลับนะคะ ก็คือวันที่ 19 เมษายน จากสต็อกโฮล์มถึงกรุงเทพ มีบ่ายโมง50 11นาฬิกา9โมง55เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะสำหรับสนจะเลือกตัวนี้นะคะที่ราคาถูกสุดนะ ให้กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ กด next นะคะ เสร็จแล้วให้เราเช็คอีกรอบตรงนี้นะคะ ก็คือวันเดินทางไปวันที่ 9 เมษายน จากกรุงเทพไปสต็อกโฮล์ม ช่วงเวลานี้ที่เราเลือกใช้เวลา 11 ชั่วโมง 55 นาที เป็น direct flight direct flight ตรงนี้แปลว่า เที่ยวบินตรงไม่มีต่อเครื่องนะคะ ก็จะเป็น Class B Full Flexible ส่วนขากลับก็จะเป็นวันพุธที่ 19 เมษายน จากสต็อกโฮล์มถึงกรุงเทพ ใช้เวลา 11 ชั่วโมง เป็น direct flight เหมือนกันนะคะ เป็น flight class V แล้วก็เป็นแบบ flexible แล้วก็ด้านล่างนี้มันก็จะเป็นราคารวมที่เราต้องจ่ายนะคะ ซึ่งมันก็จะมีค่าขนส่งทางอากาศอยู่ที่ 53,070 บาท แล้วก็ค่าภาษีค่า fee ต่างๆ อยู่ที่ 3,255 บาท ราคารวม total ก็จะอยู่ที่ 56,325 บาทนะคะ หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกับวันและเวลาที่เราต้องการ แล้วก็ราคาเราโอเคแล้วนะคะ ก็ให้กด next ได้เลยค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาหน้ารายละเอียดให้เราดูอีกรอบนะคะ เราก็สามารถเช็ครายละเอียดของไฟลต์บินของเราได้อีกรอบตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรากด next ค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาหน้าให้เรากรอกข้อมูลผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนายนางนางสาว Mister Mrs หรือ Miss นะคะ หรือจะเป็น Doctor Professor เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้สำหรับสนก็จะเป็น Miss ชื่อ แล้วก็นามสกุล ถ้าเรามีบัตรสะสมไมล์นะคะ ก็ให้เราเลือกตรงนี้ได้นะคะสำหรับสนก็จะไม่มีนะคะ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วให้ใส่อีเมล address ที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราจองเสร็จแล้วจ่ายเงินเสร็จแล้วเขาก็จะส่งตั๋วเครื่องบินไปให้เราทางอีเมลนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ confirm email address อีกรอบ ส่วนตรงนี้ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็กดเบอร์โทรศัพท์มือถืออีกรอบนะคะ หลังจากนั้นด้านล่างนี้นะคะให้เราใส่เบอร์ติดต่อฉุกเฉิน ใส่ชื่อ ใส่เบอร์โทรของพี่น้องเราคนไหนก็ได้ค่ะ หรือเป็นแฟนเราก็ได้นะคะ อันแรกก็จะเป็นชื่อของผู้ที่เขาสามารถติดต่อในกรณีฉุกเฉินได้ แล้วก็เบอร์โทรด้านหลังนะคะ หลังจากขั้นตอนการกรอกรายละเอียดของผู้โดยสารเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเลือกที่นั่งหรือบวกกระเป๋าเพิ่มหรือเลือกอาหารนะคะ ก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ตรง Flight Special Request ตรงนี้ก็คือเราต้องการที่จะเพิ่มกระเป๋า เราสามารถเพิ่มกดเพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ จากกรุงเทพถึงสต็อกโฮล์มเราต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าอีก 20 กิโลกรัม ก็ให้กด 20 เข้าไปแล้วก็กด add ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นราคารวมทั้งหมดมาให้เราตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะ confirm แล้วก็ต้องการที่จะเพิ่มกระเป๋าก็ให้กด confirm and close ได้เลยค่ะสำหรับส่วนก็จะ remove selection นะคะ ก็คือไม่ต้องการที่จะเพิ่มกระเป๋านะคะ ก็กด remove หรือขากลับจากสต็อกโฮล์มถึงกรุงเทพอย่างเงี้ยเราก็สามารถเพิ่มกระเป๋าได้เหมือนกันนะคะ และถ้าเราต้องการที่จะเลือกที่นั่งนะคะ ก็ให้เรากดเลือกตรง select your seat ตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปเลย เราก็สามารถดูตรงนี้ได้นะคะ ก็คือ select seat ถ้าเป็นที่นั่งสีดำแบบนี้นะคะ ก็จะแสดงว่าว่างแล้วก็ไม่ชาร์จเพิ่ม ส่วนถ้าเป็นที่นั่งที่มีรูปดาวแบบนี้นะคะ ก็จะหมายถึงยังว่างแล้วก็ต้องมีจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะคะ ส่วนตรง extra leg room นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งที่สามารถวางขาได้ ส่วนถ้าเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นกากบาทแบบนี้แสดงว่าที่นั่งนั้นไม่ว่างนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็น exit row ก็จะเป็นแถวใกล้ทางออก Gallery ก็คือเป็นร้านอาหาร ห้องอาหาร Toilet แล้วก็สำหรับส่วนด้านล่างก็จะเป็นสำหรับคนที่นั่งวีลแชร์นะคะ สมมติว่าเราอยากที่จะเลือกที่นั่งนะคะ เราก็สามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลย ถ้าเป็นสีดำแบบนี้แสดงว่าว่างแล้วก็ไม่ชาร์จเพิ่มนะคะ สามารถกดเลือกที่นั่งได้เลยแบบนี้ กดเข้าไปได้เลยแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราต้องการที่จะเป็นที่นั่งข้างหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีชาร์จเพิ่ม เห็นไหมคะ ราคามันก็จะมีชาร์จเพิ่ม 3,195 บาท สมมติว่าสนจะเลือกที่นั่ง 36C นะคะ ตรงนี้ก็กดเข้าไปเลือกแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนที่นั่งที่เราเลือกเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเป็นขาไปจากกรุงเทพถึงสต็อกโฮล์ม เราเลือกที่นั่ง 36C เสร็จแล้วจากสต็อกโฮล์มถึงกรุงเทพก็ให้เรากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ สมมติว่าสนจะเลือก seat 50J นะคะ ก็กดลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วพอเราเลือกเสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่าง เราก็จะเห็นรายละเอียดตรงนี้นะคะ ก็คือจากกรุงเทพถึงสต็อกโฮล์มที่นั่ง 36C ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม จากสต็อกโฮล์มถึงกรุงเทพที่นั่ง 50J ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม หลังจากที่เราเลือกที่นั่งเสร็จเราก็กด Confirm แล้วก็ Close ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะเลือกอาหารเพิ่มนะคะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ เหมือนกันค่ะ จากกรุงเทพถึงสต็อกโฮล์ม จากสต็อกโฮล์มถึงกรุงเทพ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการที่จะเลือกอะไรเพิ่ม เป็นอาหารเด็ก ตรงนี้เราสามารถเลือกเพิ่มได้เลยนะคะ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วก็ให้กด confirm and close ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็ให้กด 2 ช่องนี้นะคะ เป็นการยินยอมว่าเราได้อ่านกฎและข้อบังคับของเขาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วก็ให้กด next ได้เลยค่ะ จากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้าให้เราจ่ายตังค์นะคะ มันจะบอกเป็นสายการบิน Thai Airways โค้ด 6PQ3YB ราคารวมทั้งหมด 56,325 บาท ให้เราเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ ซึ่งเราจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือเดบิตคาร์ด หรือเราจะโอนเงินผ่านช่องทางออนไลน์ โอนเงินทาง ATM e-wallet หรือ QR code ของ Visa Master แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะ ให้เรากดลงไปตรงนี้ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากด confirm payment ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ถ้าเรากดยืนยันการจ่ายเงินเสร็จ ทางสายการบินก็จะส่งตั๋วเครื่องบินไปที่อีเมลที่เรากรอกไว้ให้ข้างต้นนะคะ แล้วก็เราก็สามารถเข้าไปปริ้นในนั้นได้เลย แล้วก็นำไปด้วยในวันที่เราเช็คอินขึ้นเครื่องนะคะ
สำหรับวิธีการเลือกที่นั่งในการจองตั๋วเครื่องบินออนไลน์กับสายการบินไทยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามา แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคน และก่อนจากกันสนขอขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 618 คนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สนขอลาไปก่อนไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย